นี่ค่ะ แม่เป็ดพาลูกเป็ดออกมาแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามีกี่ตัวกันแน่นะคะ เพราะว่าเขายัง เป็นห่วงลูกอยู่ เขายัง ปกป้อง คือเอาปีก ปิดไว้อยู่เนาะ น่าจะได้เยอะอยู่นะทุกคน คร่าวๆด้วยสายตาน่าประมาณ 10 นะทุกคน มากกว่า 10 นะแม่นี้เก่งมากเลย นับหัวนะแม่แอลนับที่หัว อยู่ที่หัวนะมุบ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 เนี่ย วันนี้อากาศร้อนไง เขาก็จะแข็งแรง จะไม่หนาวมาก ออกมาเปลี่ยนอุณหภูมิจากไข่ในไข่ไง ก็จะไม่หนาวมาก ก็จะอยู่ง่ายนะ แต่ถ้าหนาวนี่มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ช่วงเช้านะหนาวช่วงเช้า เนี่ย เขาไม่ให้ <laughs> โอเค เนี่ย เก่งมากเลย นี่ไปดูที่รังเขาอีก เดี๋ยวแม่จะพาไปดูที่รังนะ นี่นะรังที่มาดูเมื่อเช้านะ ก็ยังมีเหลืออยู่นะไข่นะ ไข่ล้างรังก็ยังเหลืออยู่นะ แต่ลูกเยอะมากเลยอ่ะ ใช่เหรอ เพราะว่าที่มานับนี่รังนี่มันมีแค่ 10 ตัวเอง 10 ไข่ประมาณนะ ที่ตอนมานับอะนะ แต่ทำไมตอนนี้มันเหลือ โอ้ ไม่น่าใช่นะนี่งงแล้วนะ เริ่มงงแล้วพี่น้อง อ๋อ ตัวนี้ไม่รอดนะทุกคนนี่ โดนมดกัดแล้ว ไม่รอดจ้ะ เอ้ย โอ้ยมด นี่เก็บออกก่อนนะ นี่ถ้าเราไม่มาเก็บเปลือกไข่อย่างนี้เลยจ้ะ มดก็จะมากินก่อนนะ นี่แหละ มดก็จะมาทำให้เขาแบบ ฟักไม่เสร็จเนี่ยทุกคน นี่คือปัญหานะทุกคนนะ เราต้องมาดู นี่ อันนี้น่าจะเน่าแล้วนี่ดำๆ อันนี้ก็เน่าแล้ว แต่อันนี้มันยังน่าจะมีตัวอยู่นะ ถ้านั่งกกต่อนะ เดี๋ยวเอามดไปทิ้งก่อนนะ